หลังจากกระแสข่าวประเด็นสัญญาของ4สาวBLACKPINKนะคะก็ยังเป็นที่จับตามองทั่วโลกค่ะล่าสุดมีกระแสข่าวลือระลอกใหม่นะคะตามออกมาอีกครั้งหนึ่งโดยสำนักข่าว Sports Seoul ค่ะได้มีการรายงานว่าเจนนี่แล้วก็จีซูลิซ่าเนี่ยตัดสินใจไม่ต่อสัญญารวมถึงออกจาก YG Entertainment ค่ะในขณะที่ทางด้านของ Rosé นะคะจะเป็นสมาชิกเพียงคนเดียวเท่านั้นที่ต่อสัญญากับต้นสังกัด YG ค่ะสำนักข่าวนะคะก็มีการรายงานเพิ่มเติมด้วยค่ะว่าแม้ว่าสมาชิกทั้ง3คนที่ลาออกเนี่ยจะมีการเซ็นสัญญากับค่ายเพลงอื่นแต่จริงๆแล้วก็ยังมีความหวังว่าสมาชิกวง BLACKPINK เนี่ยจะสามารถกลับมาโปรโมทร่วมกันได้จนล่าสุดค่ะก็มีกระแสข่าวขึ้นมาอีกนะคะบอกว่าลิซ่าได้มีการปฏิเสธข้อเสนอจาก YG Entertainment ทางด้านชาวเน็ตเกาหลีเขาก็เลยออกมาวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข่าวนี้เหมือนกันค่ะโดยหลายคนสงสัยเกี่ยวกับอนาคตของสมาชิกวง BLACKPINK นะคะแล้วก็ค่ายใหม่ที่ลือกันว่า3สาวเนี่ยจะมีการไปเซ็นสัญญาด้วยคอมเมนต์บางส่วนค่ะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ฉันคิดว่ามันยากนะสำหรับพวกเธอที่จะมีการกลับมารวมตัวกันเพราะว่า YG เองเนี่ยก็คงทุ่มเทเวลาแล้วก็การโฟกัสงานใหม่ในบริษัทมากกว่าที่จะต้องมานั่งแบบสนใจอะไรแบบนี้หมายความว่า Rosé ตอนนี้คือคนเดียวที่เหลืออยู่ใน YG แล้วก็สมาชิกอีก3คนเนี่ยจะไปที่ค่ายเพลงอื่นที่แตกต่างกันออกไปใช่ไหมพวกเขาอาจจะมีการโปรโมทแยกกันก็ได้นะแต่ว่าในการโปรโมทแบบกลุ่มเนี่ยอาจจะยากขึ้นหรือเปล่าถ้าหากว่าพวกเขาเซ็นสัญญากับค่ายเพลงที่แตกต่างกันมันก็อาจจะยากขึ้นนะบ้างก็บอกว่าส่วนของลิซ่าเนี่ยเธอสัญญาเนี่ยเซ็นสัญญากับฉันเถอะแบบว่าสัญญาใจกับฉันเถอะได้ไหมว่าคุณเนี่ยจะไปที่ไหนก็ได้สักแห่งหนึ่งที่มันดีกว่าที่นี่พวกเขาเนี่ยไม่ได้โปรโมทด้วยกันมานานมากแล้วหรอกคือเหมือนก็ไม่ได้โปรโมทบ่อยขนาดนั้นแม้ว่าพวกเขาจะอยู่ใน YG ก็ตามดังนั้นฉันอดสงสัยไม่ได้เลยว่าพวกเขาจะมีการโปรโมทด้วยกันได้จริงๆหรอถ้าหากว่าอยู่คนละค่ายกันบางคนก็บอกว่าถ้าหากพวกเขาตกลงที่จะโปรโมทร่วมกันในนามของ BLACKPINK เป็นเวลา6เดือนวงก็จะยังคงอยู่แต่ฉันเดาว่าสมาชิกคนอื่นๆทั้งหมดเนี่ยนอกเหนือจากลิซ่าจะต่อสัญญาแต่ปรากฏว่าอ้าวฉันเดาผิดนี่ฉันคิดว่าลิซ่าไปคนเดียวแต่ที่ไหนได้3คนไปแต่ว่า Rosé อยู่คนเดียวอย่างไรก็ตามค่ะเรื่องนี้ก็เป็นเพียงแค่การวิพากษ์วิจารณ์กันในคอมเมนต์นะคะแล้วก็แม้กระแสข่าวตอนนี้จะโหมกระหน่ำขนาดไหนแต่ YG Entertainment ค่ะยังคงปฏิเสธแล้วก็ออกมาระบุนะคะว่าตอนนี้เนี่ย ก็อยู่ในช่วงของการเจรจาสัญญากับสมาชิกทุกคนอยู่อย่าเพิ่งยืนยันหรือว่าอย่าเพิ่งสรุปเลยมันก็เป็นเพียงแค่ข่าวลือเท่านั้นค่ะ